ปัจจุบันมีการศึกษาวิจัยมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพของลำไส้กับสมองแล้วก็ภาวะทางอารมณ์นะคะ เรียกว่าเป็น gut brain connection และพบว่าหน้าที่ที่สำคัญของลำไส้อย่างหนึ่งนอกเหนือจากการย่อยและก็ดูดซึมอาหารอย่างที่เรารู้ๆกันแล้วเนี่ย ลำไส้เนี่ยยังสามารถสร้างสารเคมีในกลุ่มของสารสื่อประสาทได้มากมาย ดังชนิดและก็จำนวนได้ไม่ต่างจากสมองเลยล่ะค่ะเพราะว่าภายในลำไส้ของเราอะค่ะประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทจำนวนมากมายที่ทำหน้าที่ได้ไม่ต่างจากสมองที่สองของเรา และสารสื่อประสาทที่สำคัญบางตัวอย่างเช่นเซโรโทนินเนี่ยเราพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซโรโทนินในร่างกายเนี่ยสร้างมาจากลำไส้ คือเรียกว่าสร้างได้มากกว่าจากสมองเลยค่ะ เซโรโทนินเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญกับภาวะทางอารมณ์ของเรา ในระดับเซโรโทนินที่พอเหมาะเนี่ยจะทำให้เราอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ดี สงบ สบาย ลดอาการเครียด ลดอาการซึมเศร้า แล้วก็ลดภาวะวิตกกังวลได้ ในปัจจุบันเราพบว่าปัญหาสุขภาพจิตที่สำคัญ อย่างเช่นอาการซึมเศร้า อาการวิตกกังวล หรือว่าภาวะไบโพล่าที่มีผลมาจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาท สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของสุขภาพลำไส้เนี่ยแหละค่ะ และการที่สุขภาพของลำไส้จะดีได้เนี่ยตัวสำคัญก็มาจากในเรื่องของปริมาณของจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติก เพราะว่าโปรไบโอติกเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบในลำไส้ ช่วยกระตุ้นการย่อยและก็การดูดซึมอาหาร ช่วยกระจัดสารพิษที่ปนเปื้อนมากับอาหาร และยังเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างสารสื่อประสาทในลำไส้ได้ด้วยค่ะดังนั้นแล้วใครที่อยากมีสุขภาพจิตและก็ภาวะทางอารมณ์ที่ดีเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการต้องดูแลสุขภาพของลำไส้ให้ดีค่ะ โดยการเลือกทานอาหารสุขภาพ ลดอาหารแปรรูป ลดน้ำตาล ลดของมันของทอด และอาจจะต้องหมั่นทานอาหารที่มีโปรไบโอติกบ่อยๆ อย่างเช่นชาหมัก หรือว่าอาจจะทานโปรไบโอติกในรูปแบบของอาหารเสริมร่วมด้วยก็ได้ค่ะ